อำเภอเก้าเลี้ยวมีเกษตรกรรุ่นใหม่ที่อยู่ในโครงการ Young Smart Farmer กระจายอยู่ในพื้นที่ทุกตำบลของอำเภอ แต่ว่าน้องๆส่วนใหญ่ยังเป็นนักปฏิบัติ ยังไม่ค่อยมีทักษะและก็ประสบการณ์ในการถ่ายทอดแบบเป็นแบบแผน สำนักงานเกษตรอำเภอจึงได้จัดสร้างเวที แล้วก็โอกาสเพื่อให้น้องๆเยาวชนเหล่านี้นะคะ ได้ฝึกฝนได้เรียนรู้ที่จะเป็นวิทยากรที่มีการ ถ่ายทอดความรู้ได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ได้อย่างดีนะคะ จากที่พูดไม่ค่อยเก่ง ปัจจุบันนี้น้องๆก็สามารถเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ได้อย่างคล่องแคล่วชัดเจน อย่างที่ยกตัวอย่างมาให้ ได้ทราบกันสามท่านทางวิดีทัศน์ดังต่อไปนี้ค่ะ
สวัสดีฮะ ชื่อเอสถาปนิกแตงอ่อนฮะ ก็ อายุ สามสิบแปด ปีฮะ จบการศึกษาปริญญาตรีฮะ ก็จบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงฮะ คณะศึกษาศาสตร์เอกประวัติศาสตร์ แล้วก็อีกใบหนึ่งจบจากมหาลัยชีวิตฮะ เป็นสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืนฮะ ที่นี่คือศูนย์บ่มเพาะ Young Smart Farmer จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ ก็ วิสัยทัศน์ของศูนย์นะฮะ ศูนย์ที่นี่ก็คือเรา Young Smart ฮะ ต้องเป็นที่พึ่งของชุมชนและสามารถทำให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้ฮะ กิจกรรมที่ศูนย์ทำนะฮะ ก็จะมีเรื่องของการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเรื่องของ อา อาหาร การแปรรูปอาหาร การถนอมอาหาร และการท่องเที่ยว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการนำสมุนไพรฮะ เป็นแพทย์วิถีถิ่นบำบัดเนี้ยนำมาใช้ในชุในชุมชน แล้วก็เป็นศูนย์ที่ มีผู้มาเรียนรู้ฮะ ปีก่อนหน้าโควิดนะฮะ ก็ที่เก็บสถิติไว้ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าคนฮะ รับคณะศึกษาดูงาน รับการสอนแพทย์ สมุนไพรฮะ เกี่ยวกับการใช้สมุนไพรต่างๆฮะ แล้วก็ทำฟาร์มปศุสัตว์ฮะ ก็จะมีเลี้ยงกระบือฮะ พระราชทานฮะ พัฒนาบ้านเกิดนะฮะ ให้มีกิจกรรมทางการเกษตรที่มีความทั้งนำภูมิปัญญา แล้วก็ทั้งนำนวัตกรรมในสมัยใหม่ product เกิดเป็น product สินค้าต่างๆ เกิดขึ้นในชุมชนฮะ แล้วก็ขายในชุมชนเป็นศูนย์เรียนรู้ในการทำเรื่องของสมุนไพรปศุสัตว์ฮะ แล้วก็วัฒนธรรมการท่องเที่ยวฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวรัชดาพร ร่มโพธิ์ ชื่อเล่นออยนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ สาขาวิชาเกษตรป่าไม้ หลังจากที่หนูเรียนจบก็กลับมาทำการเกษตรกับครอบครัว เนื่องเนื่องจากตัวหนูเองชอบในกิจกรรมทางด้านการเกษตรอยู่แล้ว เพราะที่ที่ได้เห็นพ่อกับแม่ทำอาชีพนี้มา และยังสามารถส่งหนูเรียนจนจบปริญญา ทำให้ตัวหนูเกิดความรักในผืนแผ่นดิน และยังได้นำความรู้ที่เรียนมาต่อยอดในกิจกรรมของพ่อแม่ ซึ่งในปัจจุบันตัวหนูเองก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่โดยสมัครในโครงการ Young Smart Farmer ของจังหวัดนครสวรรค์ ในกิจกรรมของทางการเกษตรที่ทำร่วมกับพ่อกับแม่ ประกอบไปด้วยพืชและผลไม้ตามฤดูกาลที่มีคุณภาพ เกิดการขยายพันธุ์พืช การทำปุ๋ยและทำน้ำหมักชีวภาพ และเนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดแนวความคิดในการขายผลผลิตทางการเกษตรโดยใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก
เพราะผมเชื่อว่าเราทุกคนไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราทุกคนก็สามารถเลือกที่จะทำอะไรก็ได้นะครับ ตามใจตัวเองที่ประสบกับความสำเร็จในชีวิตและครอบครัวต่อไป สวัสดีครับ ทรงศักดิ์เฉลิมฤทธิ์หรือเอ็มนะครับ อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นคนจังหวัดนครสวรรค์ครับ ครับก็จบการศึกษานะครับ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับ คณะศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาไทยคดีศึกษา ครับก็มีความสนใจนะครับในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับ เนื่องจากว่าอาชีพนี้นะครับก็เป็น